ออกเดินทางสู่ทางบุญ
ขอพรหลวงปู่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดือนนี้หลวงปู่มีกิจนิมนต์ 25 นะ ซ้ายมือจะได้เข้าก่อน แต่ชุดซ้ายมือได้เข้าก่อนเนี่ยหมายถึงว่าจะได้นั่งแค่5 นาทีนะ ถ่ายรูปถวายปัจจัยอะไรเนี่ย
ไป
เพิ่นเคยมีรถสามสี่คันเพิ่นโอ้
โอ้ไม่ไงไหนเนาะก็เป็นตะเลื่อยใช่ไหมปู่
อันซื้อแต่ที่ซื่อๆนี่เพิ่นโอ้ว่า
โอ้ครับ
มีใบที่อยู่สี่ใบโอ้ไม่ได้ขายโอ้ใบที่
ใส่ผู้ใดอยากขายที่โอ้ยยังเบิดตัวนี้นะ เออแต่ตอนหลวงปู่เพิ่นหูเนาะ
การที่อยากรวยผู้คนนั่นล่ะ
สาธุ
76ก็สิรวยผู้คนอยู่ดอก
สาธุ ว่าแม่มันไก่มากหรอบอกครับปู่ โอ้76ว่าท่านฮอดอีกหลายปีอยู่ สิรวยสุขคนอยู่ดอก
เพิ่นว่าขี้คร้านอยู่กรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดดีเพิ่น
โอ้ครับถึงไม่อยู่ต่างจังหวัดเด้อ
73มันกรุงเทพจะไปวิทย์น้ำบ่วิทย์
ครับผม 73หลวงปู่บอกเรื่องพศเด้อบ่ได้บอกเลขเด้อ
อันโครงการให้มาซื้อเขาใหญ่ที่เดียว
ครับผม
พากันมาซื้อเขาใหญ่มาเอา
ครับผม
โอ้ยมาอยู่ที่ดอกเพิ่นว่า
เรื่องผู้เนาะ
เออ จังได๋ยังจังสิบ่ได้ลอยน้ำ
สาธุ ครับอยากลูกศิษย์แม่เปิดมันใกล้ปีใหม่อยากได้คำอวยพรกันปีใหม่นำหลวงปู่อยู่ครับผม
บ่มีมีแต่จีน ซินจีโยอีซินนี้ฮวยไช้
สา
ธุ ผู้ปรารถนาเงินให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ปรารถนาคำให้ได้คำ
สาธุ
อยากขายสิ่งของให้ได้ขาย
สาธุ
มีทั้งหลายให้ดีนะ
สาธุ
เสียงดัง สาธุแย่งกว่าเก่าเลยนะ
เออหลงไปลงคาสิโนกัมพูชาก็ถอยนะมันคนหมดแล้ว อยู่วันโนสุโขพลังสุขุสุขคนเด้อ
สาธุ